ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันนะครับเป็นเรื่องของรถบรรทุกนะครับชนกับคนนะครับทำให้คนที่ถูกชนเนี่ยนะครับ เสียชีวิตเลยคดีนี้ครับภรรยาของผู้ตายเนี่ยเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับเขาก็มายื่นเรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะเนี่ยนะครับพอมายื่นฟ้องแล้วเนี่ยจำเลยนะครับเขาก็มายื่นคำให้การต่อสู้เลยเขาบอกว่าภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะครับเข้ามาร้องเป็นผู้จัดการมรดกแล้วนะครับก็ไม่ได้ขาดรายได้ พอจำเลยนะครับซึ่งคนที่ขับรถไปชนเขาเนี่ยมากระทำละเมิดในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับมาต่อสู้ว่าภรรยานะครับก็ได้เข้ามาจัดการดูแลปั๊มน้ำมันเนี่ยแทนสามีซึ่งตายลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อต่อสู้ออกมาในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ศาลนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไรก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้เข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนเลยนะครับถ้าเป็นเหตุละเมิดนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีนี้ครับนอกจากจะมีมาตรา 420 แล้วนะครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 443 เนี่ยนะครับเข้ามาปรับใช้เลยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับวรรคแรกเลยนะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่าโปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วยวรรคสองนะครับถ้ามิได้ตายลงในทันทีค่าสินไหมทดแทนเนี่ยได้แก่ค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วย วรรคท้ายนะครับถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซท่านว่าบุคคลนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น คดีเนี้ยครับเป็นเรื่องของคู่สมรสกันนะครับโดยปกตินะครับหน้าที่ระหว่างสามีภรรยาเนี่ยก็ต้องอุปการะนะครับแล้วก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันเลยนะครับเรามาดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับลูกจ้างของจำเลยนะครับขับรถเนี่ยในทางการที่จ้างชนสามีโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายด้วยความประมาทนะครับโจทก์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นภรรยานะครับย่อมตกเป็นผู้ขาดไร้อุปการะตามกฎหมายมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้เมื่อสามีโจทก์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับมีอาชีพตั้งปั๊มน้ำมันจำหน่ายน้ำมันเบนซินนะครับแม้นโจทก์เนี่ยจะได้เป็นผู้จัดการมรดกเข้ามาดำเนินการค้าน้ำมันเบนซินเนี่ยต่อมาหลังจากสามีโจทก์ตายแล้วก็หาเป็นเหตุทำให้โจทก์เนี่ยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะจากจำเลยไม่นะครับในการคำนวณค่าสินไหมทดแทนเนี่ยที่โจทก์จะต้องขาดไร้อุปการะนั้นเนี่ยย่อมต้องคำนวณโดยอาศัยพฤติการในวันเกิดเหตุนั่นเองเป็นหลักนะครับพฤติการทั้งหลายภายหลังวันเกิดเหตุหาอาจนำมาพิจารณาในการคำนวณค่าสินไหมทดแทนในการขาดไร้อุปการะของโจทก์ได้ไหมนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายนะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องว่าอย่างนี้นะครับว่าลูกจ้างของจำเลยนะครับได้ขับรถเนี่ยชนในหลิ่งสามีโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายโดยประมาทในทางการที่จ้างนะครับขอให้บังคับจำเลยเนี่ยใช้ค่าเสียหายพอเขายื่นฟ้องมานะครับจำเลยเนี่ยให้การต่อสู้เลยนะครับต่อสู้ว่าคนขับรถเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างของจำเลยและไม่ได้ขับรถประมาทนะครับทั้งค่าเสียหายที่โจทก์นะครับเรียกสูงเกินไป คดีนี้ครับพอโจทก์เนี่ยมายื่นฟ้องนะครับจำเลยมายื่นคำให้การต่อสู้คดีนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านตัดสินยกฟ้องเลยนะครับโอ้ คดีนี้ครับโจทก์นะครับซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินยกฟ้องโจทก์เลยนะครับโจทก์เนี่ยอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยพิพากษากลับเลยนะครับ ให้จำเลยเนี่ยใช้ค่าทำศพจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับและค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูโจทก์เนี่ย 100,000 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ย ทีนี้ครับโจทก์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นพออุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษากลับเลยนะครับให้จำเลยนะครับใช้เนี่ยนะครับค่าทำศพเนี่ยนะครับ 10,000 บาทแล้วก็ให้ ชดใช้ค่าขาดไร้อุปการะกับโจทก์นะครับซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายนะครับ 100,000 บาทเลยคดีเนี้ยครับไม่ต้องเดาเลยนะครับพอศาลเนี่ยทั้งสองศาลเนี่ยตัดสินออกมาในลักษณะแตกต่างกันอย่างนี้นะครับจำเลยนะครับยื่นฎีกาขึ้นมาเลยนะครับคดีนี้ครับพอขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านฟังข้อเท็จจริงว่าคนขับรถเนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยและขับรถเนี่ยในทางการที่จ้างชนในหลิ่งสามีโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายโดยประมาทนะครับสำหรับค่าเสียหายเนี่ยจำเลยฎีกาโต้เถียงเนี่ยเฉพาะค่าขาดไร้อุปการะตามกฎหมายส่วนค่าปลงศพเนี่ยซึ่งศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านกำหนดให้ 10,000 บาทเนี่ยจำเลยไม่ติดใจจึงเป็นอันยุตินะครับข้อที่จำเลยอ้างว่าเมื่อในหลิ่งถึงแก่ความตายนะครับโจทก์เนี่ยเข้าทำงานในปั๊มน้ำมันของในหลิ่งต่อมาจึงไม่เสียหายนั้นศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยอย่างนี้นะครับว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 443 เนี่ยวรรค 3นะครับบัญญัติว่าถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซ ท่านว่าบุคคลนั้นเนี่ยชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น มาตรา 1453 วรรค 2 แต่ปัจจุบันนี้แก้แล้วนะครับ อันนี้คือที่ทนายอ้อนำเรียนเนี่ยก็คือเป็นตอนที่เขาใช้ในตอนที่ตัดสินนะครับบัญญัติว่าสามีภรรยาเนี่ยต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันและมาตรา 1454 นะครับบัญญัติว่าสามีเนี่ยเป็นหัวหน้าในคู่ครองนะครับเป็นผู้เลือกที่อยู่และเป็นผู้อำนวยการในการช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบเคียงนะครับก็จะเทียบเคียง 1461 คู่สมรสเนี่ยต้องอยู่กินด้วยกันฉันคู่สมรสเนี่ยนะครับวรรคท้ายเนี่ยคู่สมรสเนี่ยต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันเนี่ยตามความสามารถและฐานะของตนนะครับคดีเนี่ยครับเมื่อในหลิ่งตายนะครับโจทก์เนี่ยจึงตกเป็นผู้ต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากผู้กระทำละเมิดต่อสามีโจทก์ได้ และคดีได้ความต่อไปว่าเมื่อในหลิ่งผู้ตายยังมีชีวิตอยู่มีอาชีพตั้งปั๊มน้ำมันราชปารภบริการนะครับจำหน่ายน้ำมันเบนซินเดือนหนึ่งเนี่ยจำหน่ายน้ำมันได้ 200,000 ลิตรมีกำไรสุทธิเดือนละ 20,000 บาทแม้นโจทก์นะครับจะได้เป็นผู้จัดการมรดกเข้าดำเนินการค้าน้ำมันเบนซิน ต่อมาหลังจากที่นายหลิ่งตายแล้วก็หาเป็นเหตุทำให้โจทก์นะครับไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าขาดไร้อุปการะจากจำเลยไม่ ในการคำนวณค่าสินไหมทดแทนเนี่ยที่โจทก์ขาดผู้อุปการะเลี้ยงดูเนี่ยเพราะความประมาทของคนขับรถบรรทุกน้ำมันของจำเลยขณะปฏิบัติการในทางการที่จ้างนั้นย่อมต้องคำนวณโดยอาศัยพฤติการเนี่ยในวันเกิดเหตุนั้นเองเป็นหลักนะครับพฤติการทั้งหลายภายหลังวันเกิดเหตุดังที่จำเลยอ้างมานั้นหาอาจนำมาพิจารณาในการคำนวณค่าสินไหมทดแทนนะครับในการขาดไร้อุปการะของโจทก์ได้ไหม คำนวณค่าสินไหมทดแทนเนี่ยตามที่ศาลอุทธรณ์กำหนดให้จำเลยเนี่ยใช้ค่าขาดไร้อุปการะแก่โจทก์เนี่ยนะครับรวมเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระให้เสร็จแก่โจทก์นั้นเนี่ยเป็นจำนวนที่สมควรแล้วศาลฎีกาเนี่ยท่านพิพากษายืนนะครับคดีนี้ครับศาลเนี่ยท่านอธิบายเลยนะครับว่าการที่โจทก์เนี่ยมายื่นฟ้องนะครับเขาเนี่ยเป็นภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะว่าสามีเขานะครับในหลิ่งเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยเพราะเกิดจากการขับรถเนี่ยโดยประมาทของลูกจ้างจำเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในเมื่อเขาเนี่ยเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยนะครับเขาก็ให้สิทธิ์นะครับภรรยาของผู้ตายเนี่ยมายื่นเรียกร้อง ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับซึ่งขาดไร้อุปการะได้เลยตามมาตรา 443 วรรค 3 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกานี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1251/2514 นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือคดีของท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้าหรือว่าในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยพยายามจะมาเยียวยาท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรเลยนะครับไม่สมสัดส่วนกับที่ท่านเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับอยากให้ท่านเนี่ยในฐานะผู้เสียหายนะครับลองโทรติดต่อมาสอบถามกับทีมงานทนายอ้อหรือท่านจะติดต่อกับเราเนี่ยทางช่องทางต่างๆเนี่ยที่ขึ้นอยู่ในรายการได้เลยนะครับทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำท่านเนี่ยเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเราเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านเนี่ยรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีแล้วก็ฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีนะครับอยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้โดยเร็ววันนะครับสิ่งสำคัญเลยเนี่ยท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับแล้วก็มีน้ำใจเนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทางของเรา หากท่านเห็นว่ารายการนี้ครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ